เป็นรถที่อยู่ในอู่นะครับรอซ่อม ก็ เยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู ระบบภายในของ เอ็ม ห้า นะครับหลายคนอาจจะต้อง ได้เคยสัมผัสแล้วก็อาจจะได้ จับ ระบบของ เอ็ม ห้า ก่อนนะครับ แต่หลายคนก็จะเป็นจับได้ได้จับระบบตัวใหม่ก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม ห้า นะครับหน้าจอแล้วก็ระบบ ก็ จะประมาณนี้นะครับอันนี้ ที พี โอ หนึ่ง ที พี โอ สอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยืดบูม ตัวนี้ก็ นอนบูม ตั้งบูม สวิง สวิงซ้ายสวิงขวา ดึงตามนะครับจะมีลูกศรบอกอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ปลดแหนบนะครับ ถ้าเราดันไปข้างหน้า มันจะปล่อยนะครับ ถ้าเราล็อกหนึ่ง ก็จะเป็นตัวปกติเปิดทำงานปกตินะล็อกสองนี่ก็จะเป็นตัวโหลดนะครับ ตัวโหลดลงเราเราเราดึงดึงดึงมาทางเนี้ย ดึงมาหาตัวเนี่ย ก็รถก็จะโหลดลงนะครับ พอโหลดเสร็จได้ที่เราก็ดันมาตรงกลางนะครับ มาอยู่ตรงกลาง ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวระดับน้ำ ตัวนี้ก็จะชุดตั้งขาเป็นระบบไฟนะครับตัวนี้ตัวนี้ไม่แน่ใจสองตัวเนี่ยลืมแล้ว แต่เอาคร่าวๆก็จะเป็นที่ใช้บ่อยๆก็เป็นตัวนี้นะครับ โล สองไฮสี่ไฮ ไฮโลไฮนะครับโฟไฮนะครับนี่ โฟโล พูดผิดพูดถูก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ เกียร์ดีก็ ตัวนี้นะครับ ตัวถอยแล้วก็เกียร์หนึ่งสอง มาตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับขานะครับ เลี้ยวล้อหน้าเลี้ยวตาม เลี้ยวทะแยงแล้วก็เลี้ยวล้อหลังนะครับ ฝั่งนี้ให้เราหมุนให้เราหมุนเอานะครับ เราจะชอบแบบไหน เข้าหน้างานในจังหวะยังไง ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับ เบรกเพลา เบรกลมตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อนสองนะครับอันนี้ สามท่อนสามนะครับ คัดออกออกท่อนแรก คือ ออกท่อนแรกออกปกติแต่ว่าเวลาเราจะเก็บนะครับกดตัวนี้มันจะกดท่อนแรกกดเก็บท่อนแรกก่อนนะครับแต่ถ้าในกดเก็บท่อนสองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวฝืนรอกนะครับ ตัวนี้ฝืนรอกส่วนรอกนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรตัวนี้ก็จะเป็นตัวพัดลม เฮ้ยอะไรนะไอปัดน้ำฝน ถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้ นั่นก็หน้าจอเป็นประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรอกใหญ่รอกเล็กนะครับตัวนี้รอกเล็กรอกใหญ่อยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้ก็ตัวทิ้งรอก รอกใหญ่นี่รอกเล็ก ตัวนี้ก็เป็นเบรก ล็อกเอวนะครับตัวนี้ ตัวฝั่งนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคว้านนะครับล็อกคว้าน รอกเล็กรอกใหญ่ตัวนี้ล็อกเอวนะครับ ล็อกเอวมันจะมีสลักอยู่ข้างล่างเวลาเราเอ ล็อกไม่ให้มันหมุนเอ เข้าที่นะครับเวลาวิ่งก็จะมาล็อกเอวตรงนี้นะครับเนี่ยตัวล่างนะครับล็อกเอว ก็นี้คร่าวๆนะครับ ของรถ M ห้า